สวัสดีสวัสดีครับพี่น้องป้องปายมัสุขูสุขคนครับลุงป่าอาเอื้อยอ้ายน้องนุ่งครับเถ่าตะเขียวเตี้ยวยังนุ่มสามทิศชาแนลมาอีกแล้วครับมาผมมาพอกับสามทิศมื้อนี้ก็อยู่ไฮอยู่หน้าครับอยู่หน้าโคกครับ ครับก็หลังจากสามทิศได้ออกเว้นออกการออกงานมาแล้วครับสามทิศก็ได้มาเกี่ยใกล้เกี่ยกาเป็น ประจำทุกวันละครับก็เลยว่าสิพาพี่พาน้องมาอัปเดตเบื้องนี่แหละครับเบื้องสวนผักแย่นางแล้วก็สิพาพี่น้องเอาปลามาปล่อยครับ นี่แหละครับปลาก็ได้ปลากับปลาโต้งนั่นแหละครับ ที่สามทิศได้ไปยามไปยั้งนั่นละ ตัวใดมันน้อยเขาก็เลือกออกเนาะครับตัวใดเป็นแต่กินก็จังสิกินครับว่าสิพาพี่น้องออกมาปล่อยสานี่ละ ปล่อยไว้สิกินย่ามแรงย่ามหยังเนาะครับ นี่แหละครับ สวนยานางก็ได้ ทิศลาก็ได้ยกคู่ยกล่องให้แล้วเนาะครับรอดตั้งแต่เฮา ปรับคู่ปรับหยังเคลียร์คู่เคลียร์หยังลงให้มันสม่ำเสมอกันแล้วก็สิเอาผักเอา บักแตงข้าวโพดลงแล้วครับบาดนี้ นี่ครับ ผักไอ ของยายนางที่เราเออกมาแปะเนาะครับเนาะ ก็เริ่มสีงามแล้วครับเราใส่พื้นที่ให้เป็นประโยชน์พี่น้อง อันนี้ก็เป็นผักหอมเนาะครับอันนี้เป็นผักกระจ้อนผัก กระจ้อนผัก กาดนั่นละมูนี่ครับ ใกล้สิได้ กินแล้วครับใกล้สิพ่อกินแล้วสุนัน เดี๋ยวเขาปล่อยปลาก่อนครับ สั้นแน่เด้อพี่น้องสามทิศบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำครับนี่ละเทลงสานี่แล้วเนาะ เอาปล่อยน้ำกัน ไปไป นี่ครับ ตัว มันไงเขาก็จ้างกินเนาะครับตัวมันน้อยเขาก็มาปล่อยไว้ พุ่นละย่ามช่วงนาแล้งช่วงเดือน สามเดือนสี่เดือนห้าพุ่นละครับจ้างกิน สานี่น้ำมันบ่ อยู่บ่พอปีแล้วครับแต่ว่าสามทิศก็สูบลงได้ครับเพราะว่ามัน ลงมาจากนี่ครับจากไอ้ หมองที่สามทิศสูบใส่ผักใส่หยังนี่แหละครับสูบลงมาในทอนี่ได้ครับ สูบมาจากพุ่นละครับทางห้วยคุ้มมุมพุ่นละ โอ้ยเสียงเพลงก็ได้เนาะพี่น้องพอดีมันมีตลาดนัดอยู่ในบ้านครับ นี่ครับปลากระจอนเราก็เริ่มเขียวเริ่มสีงามแล้วครับ เราบ่ใครใส่สารเคมีแล้วครับยายนางใส่แต่ฝุ่น เป็นฝุ่นเป็น อย่างไรกับห้อมูลครับปุ๋ยก็ใส่บ่หลายดอก ฝุ่นขี้งัวขี้ควายนี่แหละ นี่ครับเราแปะไว้หลายอยู่ผักกระจอน ส่วนทางนี้สิเป็น สิให้เราปลูกผัก ที่ มัน สิ สากอมูนะครับพวกผัก ผักกะลี่ กะหล่ำดอกกะหล่ำห่อผักกาดห่อไปอย่างนั้นครับ ฟังทางปุ่นสิให้ปลูกบักแตงครับ ปลูกไว้พอได้อยากได้กินเหลือ นั่นก็จัง แลกเปลี่ยนพอได้ค่าขนมเล็กน้อยเนาะครับ นี่ก็เป็นก้าพักเราแล้วครับนี่ ส่วนที่เหลือเนาะ เราก็เฮ็ดพอเราเฮ็ดได้นั่นแหละ อายุเราก็หลายแล้ว ก็บ่อยากให้เราเฮ็ดหรอกครับก็คือบอกไปนั่นแหละเราก็อยู่ซื่อๆว่าเป็นเนาะครับผู้เฒ่า หอมปีก็งามครับ สามทิศก็สิเว้าดูได้เด้อพี่น้องเพราะว่ามันมีเสียงเพลงเขามาแทรกครับเอาต้องเว้าแทรกเสียงเพลงแหน่จังน้อยครับ เพลงมัน ก็ดังแห้งมากฮอดสวนอยู่ดอกเพราะว่ามันก็อยู่บ่ไกลกันเนาะครับเดี๋ยวเก็บบักพริก ไปกิน ครับสมปลายะนางก่อนครับสมปลา หน่อยปลาจอมแล้วครับ เผ็ดได้ครับบักพริกอันนี้เผ็ด นี่ครับผักส่วนทั้งนี้ก็จะเป็นก้าผักเรานั่นแหละ อันนี้จะเป็นผักอย่างนี้ผักสลัดสิครับ สลัดแก้วแล้วเนาะ จะเป็นผักกาดหิน มันจะเป็นคะน้าครับนี่ ผักกาดหินนี่ครับก้าผักเราสิก้าไว้เท่านี้ครับ เพราะแต่มันพ่อเอาไป แยกไปปลูก เราสิไปทั้งพุ่นครับ เดี๋ยวสามทิศขออนุญาตเก็บผัก ก่อนครับเพราะว่ามันมีเสียงเพลงจังน้อยเนาะครับให้เพลงมัน ค่อยกว่านี้ลงจังน้อยก่อนครับเดี๋ยวสิพาไปเบื้องเขาครับ ผักซี่ก็ใกล้สิได้ใส่ขัวใส่อ้อมแล้วครับ อันนี้ผักซี่หอมเนาะครับผักซี่หอมเดี๋ยวสิบอกเล่าว่านอีกจักนานอยู่ดอกครับเพราะว่ามันได้ใส่หลายเนาะครับผักซี่หอม ใส่อยู่ตลอดแหละครับผักซี่หอมมันปลูกสามารถปลูกได้อยู่ตลอดเนาะครับกับผักซี่นี่ เอาไว้ใส่ แกงใส่ต้มใส่ลาบไปสั่งสัตว์ละครับผักซี่หอม อันนี้ก็เป็นแปลงก้าผักเราละครับ นี่แหละครับสา หน่วยนี่ที่สามทิศเอาเคยเอาปลา พันเนาะครับปลานิ่นปลาตะเพียนพาพี่น้องมาปล่อยเนี่ยครับสานี่แหละครับ ก็สิบ่ปล่อยไว้หลายดอกพี่น้องเพราะว่าสามันหน่วยบ่ใหญ่เนาะครับเดี๋ยวมันสิแออัดเกินไป แต่ว่าสาพุ่นนั่นสาธรรมชาติ สาที่มันน้ำกุ้มปีนั่นก็ ปลาหลายครับปลาเข็งส่วนมากปลาเข็งนั่นละหลายปลาเข็งปลาคอ ปลาสลิด สานี่สิเป็นสิมีปลาเลี้ยงเนาะครับเพราะว่าเอาพันธุ์ปลามาปล่อยครับ เอาไว้สิกินพุ่นละครับย่ำ พี่น้องย่ำลูกย่ำหลานมาแต่กรุงเทพกรุงไทยพุ่นละครับ อาเตีย เอฟซีเข้ามาเยี่ยมมายามเนาะครับสิได้มีแนวอย่างแนวกิน ฝากต้อนเพิ่นเนาะครับ นี่ปลานี่ก็เริ่มตัวใหญ่แล้วครับ เข่าสามทิศครับ ล่มเมดครับหน้าโคกก็ล่ม ขนาดบ่งามปานใดเลยนี่ อันนี้สาน้อยๆครับปลาเข็งหลายคือกันนี่สาน้อยนี่ น้ำกับบ่กุมแรงดอก ถ้ามีจังหวะโอกาสเดี๋ยวสิทิศลามาถมให้อยู่ครับเพราะว่ามัน มันบ่ค่อยได้ใส่ประโยชน์ดอกครับ มันเปลืองพื้นที่ซื่อๆเนาะครับ เอากกไม้กกไหลออก ทิศลามาถมให้อยู่ นี่ครับล่ม น้ำกับเป้งบ่ตกดอกปกติมันสมควรสิได้เกี่ยวเราเด้ครับเขาอันนี้ แต่ว่าเขามันล่มแล้วกับสามทิศกับว่านหลาน้ำเนาะ ห่วงยัง พระท่านได้เหลืองเหมือนครับ แต่ว่าใบเขียวอยู่แต่ว่ามันก็แก่แน่แล้วล่ะครับอีกบ่เกิน น่าสิเกินสองอาทิตย์ก็ได้เกี่ยวดอก อาทิตย์กลัวๆนี่แหละครับ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวรถไปเกี่ยวอยู่ครับ เพราะว่าสามทิศสิได้เอาอ้อยมาใส่เนาะครับหมองนี้ ปีนี้อ้อยมันกับราคาพ่อฟังครับ ชาวไร่ชาวนาเกษตรกรเขากับพ่อยิ้มได้เนาะครับ ราคามันราคาอ้อยกับพ่อฟังครับเดี๋ยวนี้ นี่ครับลงไปหมดเลยครับ นี่ครับซานี่ปลาลายครับนี่พูดนะ บูดกินเนาะครับแต่ว่าปีนี้สิบ่สูบเด้อพี่น้องว่าสิบ่สูบนั่นแหละครับ ปีหน้าจังสิสูบเพราะว่าสามสิบสองสามปีจังสูบทีนึงครับ ป่ามันจังตัวใหญ่เนาะครับแต่ว่าคันป่ามันตัวใหญ่หลายซุ่มปลาคอปลาดุก มันก็กินปลาน้อยเฮาหมดครับ ถ้ามันตัวใหญ่เนาะ ทุกปีผมสามทิศสูบนี่ปลาข้อนี่ ใส่โลเครื่องขึ้นพุ่นเลยครับอยู่นี่ หลายครับ ได้เทื่อละ เกือบเศร้าสามสิบตัวอยู่ปลาคอครับแต่ว่าปลาน้อยสิบ่ใครมี รอบสามทิศก็เอาออกแล้วครับให้ปลาเขาทยอยลงสาก่อน เพราะว่าขันมันถือมันก็มีแต่ปลาน้อยเนาะครับ ก็ยังมีอยู่ครับก็ยังมีหลงเหลืออยู่อยู่ในป่าเขานี่เพราะว่าน้ำยังยั่งอยู่ครับ ปลาเขียงน้อยปลาข้อน้อยนั่นแหละครับ เอาพี่น้องมันมีเสียงเพลง กสิพาพี่พาน้องมา เล่นทงเล่นทาเบิ้งให้เบิ้งหน้าเบิ้งหัวเบิ้งสวนยายนาง เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะครับช่วงนี้ก็ หาอยากหากินก็ ปิดฤดูแล้วครับใส่เบ็ดใส่ขอเพราะว่าสามทิศก็ถนัดใส่ตั้งแต่น้ำตรงไห้ตรงหน้าเนาะครับน้ำห่วยกับพ่อใส่ได้อยู่ครับ แต่ว่า ผู้เบิ่นหาอยากหากินมันก็หลายคือว่าล่ะครับ มองหาอยากหากินมันบ่ขายหลายเนาะครับทางบ้านสามทิศครับ เอาพี่น้องคลิปมาเบิ่งให้เบิ่งหน้าเบิ่งหัวเบิ่งสวนของยายนางก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะครับเพราะว่ามันมีเสียงเพลงครับเขาเจ้าก็เปิดอยู่บ่เศร้าครับมันเป็นตลาดนัดเนาะครับเนาะ ย่านมันผิด กฎผิดหยังเพิ่นเนาะครับครับท้ายนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุขุสุขคนล่ะครับที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับคลิปหน้าสามทิศที่พาพี่พาน้องไปหยังก็จังค่อยชมค่อยติดตามครับภาพเสียงเนื้อหากิริยาท่าทางอันไหนบ่เหมาะบ่ควรสามทิศกะขอโทษขออภัยครับครับสำหรับคลิปนี้สามทิศก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ